นะครับ อันนี้คือเมื่อสักครู่นี้ผมคำนวณให้แล้วนะครับว่าถ้าขั้นต่ำเนี่ยเราเข้าแล้วจะอยู่ประมาณไหนจะเสียเท่าไหร่ใครอยากได้ไฟล์ก็เดี๋ยวทักส่วนตัวในช่วงท้ายนะครับอยากให้ช่องทางส่วนตัวไปแล้วก็ขอไฟล์เข้ามาได้นะครับ Excel ไปลองทำกันดูนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับซึ่งจะคิดตรงนี้เนี่ยก็ต้องคำนวณดีๆเพราะว่าขั้นต่ำอ่ะจะโดนอยู่แล้วประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับร้านค้าทั่วไปยังไม่รวมค่าใช้จ่ายที่เราต้องโดนต้องโดนเก็บตามการใช้งานของฟีเจอร์โปรแกรมจะส่งฟรีนะครับ Rush Bonus นะครับ Rush Coin ที่มันต้องเป็นส่วนลดให้กับลูกค้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูกันละกันเนาะนะครับคราวนี้อยากให้ทุกคน เข้าใจเห็นภาพตรงกันนิดนึงสวัสดีครับผม P'Friend Train Lazada นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับและเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ นะครับเวลามี สิบสอง สิบสอง เนี่ย นะครับ สิบสอง สิบสอง เนี่ยในหน้าแอปมือถือครับของหน้าจอของลูกค้าครับลูกค้าจะเห็นสินค้าไม่เหมือนกันนะ เออต้องบอกอย่างนี้ระบบ Lazada เป็นระบบการแรนดอมให้ลูกค้าเห็นตามประสบการณ์การซื้อหรือความน่าสนใจนะครับยกเว้นว่าลูกค้าเนี่ยเคยอยากจะ search อะไรบางอย่างแล้วมันตรงกับที่เขาต้องการแล้วชื่อสินค้าเรารายละเอียดสินค้าเรามันตรงกับที่ลูกค้าต้องการพอดีระบบก็จะเอาให้ให้สินค้าเนี่ย นะครับที่ตรงกับลูกค้าตามตาม keyword นะครับตามคำ นะครับที่ตรงในชื่อสินค้าและสินค้าตัวนั้นมียอดสะสม traffic สูงกว่าสินค้าอื่นไปขึ้นให้ลูกค้าเห็นก่อน นะครับอันนี้คือการ search แต่ถ้าเป็นหน้าหลักของ Lazada จริงๆอ่ะเขาจะสุ่มครับถ้ามีการ random เขาจะไม่ได้ให้ทุกคนอ่ะเห็นสินค้าตัวเดียวกันเอาง่ายๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เห็นตัวเดียวกันแน่นอนนะครับตอนที่เขาสุ่มขึ้นมาเนี่ย ผมถามนิดนึงว่าเรามีจุดเด่นอะไรในรูปภาพ เรามีจุดเด่นอะไรนะครับในรายละเอียดสินค้ารีวิวดีไหมมีการรับประกันรูปภาพสวยมีนะครับให้เกิดความไว้ใจมีวิธีการติดตั้งมีขั้นตอน อะไรต่างๆที่เฮ้ยลูกค้าเห็นแล้วเอออันนี้โอเค ตรงนี้ครับสำคัญ นะครับถ้าเกิดเป็นการ search เนี่ยครับทุกๆการ search นะครับจะมีสินค้าขึ้นสี่สินค้าแล้วระบบของ Lazada นะครับ จะมีสองสินค้าที่จ่ายค่าโฆษณาเพื่อการันตีตำแหน่งแรก ในหน้านั้นๆต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะไม่ใช่แบบว่าเราลงขายไปแล้วคำถามคือไม่เห็นร้านเลยทำยังไงถึงจะเห็นร้านทำยังไงถึงจะ search เจอคือเราอย่างที่บอกว่าระบบมันเป็นการ random มันไม่ได้แบบ เป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องต้องเป็นสินค้าชิ้นนั้น นะครับและบางร้านก็ใช้วิธีการจ่ายค่าโฆษณาเพื่อการันตีตำแหน่งในหน้าค้นหา นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นในหน้าหลักของของฟีเจอร์ต่างๆ อย่าง Last Coin นะครับ โปรแกรมเงินคืนพวกนี้ก็จะเห็นสินค้าไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้าร่วมแคมเปญนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่การสร้างนะครับ เรื่องของเอ่อเรื่องของ รายละเอียด รูปภาพรีวิวให้ดีด้วย นะครับ ให้ดีด้วยนะครับ โดยเราสามารถ เข้าไปดูได้นะว่า ในร้านค้าของเราเนี่ยในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา สินค้าตัวไหนมียอดเข้าชมสูง มียอดขายสูง เราไปเริ่มไปปรับปรุงหรือว่าเฮ้ยไปทำให้มันดีก่อน หรือถ้ามันดีอยู่แล้วก็จะให้มันดีขึ้นอีก โดยการเอาสินค้ากลุ่มนี้ นะครับ ไป เข้าร่วมนะครับโปรโมชั่นต่างๆ สร้างโปรโมชั่นขึ้นมานะครับ ผมอยากให้ยึดกฎ ยี่สิบ แปดสิบ คือไม่จำเป็นต้องไปดู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่ยอดเข้าชมต่ำหรือขายไม่ได้ ให้โฟกัสที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกก่อน ทุกคนทำตามหรือได้ได้ทำตามนี้ไหมนะครับ หรือว่าโหลงไปแล้วก็อยากจะขายให้ได้ทุกสินค้าเลยบางทีมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ถ้าเราโฟกัสถูกตัวถูกจุดอ่ะเฮ้ยไอตัวพวกนี้จะเป็นตัวที่ทำกำไร ดึงลูกค้าเข้ามาดูสินค้าอื่นในร้านค้าได้ด้วยนะครับ ขอให้ยึดกฎตรงนี้ ยี่สิบ แปดสิบ นะครับ โดยให้ทุกคนเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าสินค้าตัวไหนในร้านค้าขายดีหรือขายไม่ดี หรือมียอดเข้าชมต่ำยอดเข้าชมสูงเนี่ยให้ไปที่วิเคราะห์ธุรกิจ นะครับ ข้อมูลเชิงลึกวิเคราะห์ธุรกิจ แล้วไปที่สินค้าประสิทธิภาพเลือก สามสิบ วันที่ผ่านมานะครับ ดูผู้เข้าชมยอดเข้าชมร้าน แล้วก็ดูยอดขายกับคำสั่งซื้อ นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าโหในหน้าแรก นะครับ หน้าแรกของการสรุปผล นะครับ ของคำสั่งซื้อเนี่ย นะฮะของหน้าวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยโหบางสินค้าขายดีมากเนี่ยแหละ hero product ของเราเป็นตัวนำเลยครับ เดี๋ยวจะบอกว่านำยังไงนะครับ กับบางตัวโอ้โหยอดเข้าชมสูง ขายไม่ได้เลยอ่ะแบบนี้ก็ต้องมานั่งดูว่าทำไมมันขายไม่ได้นะครับทำไมมันขายไม่ได้ไอ้อย่างเงี้ยครับยอดเข้าชมสูง เห็นไหมไม่มีคำสั่งซื้อเลย บางอันก็ยอดเข้าชมพอๆกันเลยแต่คำสั่งซื้อเยอะกว่า เราก็ต้องไปกดนะครับตรวจสอบสินค้าเฮ้ยรูปไม่สะดุดตาไหมรีวิวไม่สวยไหมรีวิวไม่ดีไหม เออไม่มีโปรโมชั่นอะไรเลยรายละเอียดก็ไม่ครบถ้วนร้านอื่นทำได้ดีกว่า ไม่เคยเข้าร่วมนะครับโปรแกรมหรือว่าโปรโมชั่นอะไรเลยซึ่งคือผมเข้าใจนะหลายคนก็จะแบบเราเข้าใจว่า เออเราเราก็จะบ่นนะว่าเออเฮ้ย Lazada เนี่ยยอด traffic น้อยไม่ให้ลูกค้าเห็นก็ณปัจจุบันน่ะเขาก็เห็นแหละแต่เขา random นะครับแล้วก็ใครที่มีกำลังพอที่ที่เออเขาจ่ายเงินเยอะๆกว่าเขาจะได้เห็นก่อน อ่ะอันนี้ทุกวันนี้ไม่เป็นอย่างนี้จริงแต่ก็ไม่ใช่เสมอไปว่าเอ้ยคุณจะจ่ายไม่จ่ายเงินแล้วจะไม่เห็นเลยไม่ใช่ นะครับเห็น เห็นแน่นอนนะครับแต่เมื่อเห็นแล้วลูกค้าเจอเราแล้วอะ เขาจะกดดูไหมถ้าเพราะว่าถ้าเขากดดูเขาจะโดนตามด้วยระบบ Lazada แต่ถ้าเขาไม่กดดูก็ไม่โดนตามด้วยระบบ Lazada นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้ลูกค้าทำภาพทำรายละเอียดให้ลูกค้าสะดุดตากดนะครับกดเข้ามาดูสินค้าเรานะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งนะครับอันเนี้ยคือถ้าเข้าไปที่หน้าโปรโมท นะครับ ถ้าพอมีกำลังนะมีกำลังในการจัดสรรงบประมาณอยากให้ลองลงดูนะครับจะมีสองตัวที่น่าลงก็คือว่าถ้าเป็นสินค้าที่เข้าร่วมแคมเปญแล้วมันมียอดขายสูงๆอ่ะก็โปรโมทในช่วงเวลาพิเศษไปเลย นะครับโปรโมทช่วงเวลาพิเศษไปเลยแต่ก็ตั้งงบเอาแล้วกันว่าตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่จะใส่วันเท่าไหร่ นะครับเอาเท่าที่เราไหว เพราะว่าถ้าเกิดวันเนี้ย เราคิดว่าเฮ้ยสินค้าตัวที่มันขายดีอยากให้มันแบบมียอดปังๆในในช่วงแคมเปญก็อาจจะต้องใช้วิธีการนี้นะครับเพราะว่าการขายดีอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ตัว Lazada หรือตัวร้านค้ามันอยู่ที่ว่าลูกค้าเขาจะเลือก ซื้อของร้านไหน นะครับเราต้องเปลี่ยนมุมมองนะถ้าเราเป็นลูกค้าคืออยู่ในมือเราอ่ะเขาเราไม่มีใครสามารถบังคับเราได้นะลูกค้าเราก็เหมือนกันก็ไม่มีใครสามารถบังคับเขาได้ว่าเขาจะต้องซื้อเฉพาะร้านเราไม่ใช่เพราะเวลาเราทำโปรโมทเวลาลงสินค้าไปลูกค้าไม่ได้เห็นของร้านค้าเราร้านเดียวนะครับเขาเห็นของร้านค้าอื่นด้วย ร้านเราเขาต้องปรับปรุงคุณภาพด้วยนะครับและอยากให้เห็นในตำแหน่งแรกๆก็ต้องยอมจ่ายค่าโฆษณาซึ่งผมไม่ได้ไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องไปจ่ายนะแต่บอกว่าถ้าเกิดใครมีงบประมาณเฮ้ยอยากให้เห็นก่อนเลยอ่ะลองจ่ายค่าโฆษณาเล็กๆน้อยๆดูอาจจะตั้งงบประมาณเช่นในช่วงแคมเปญสัก หนึ่งพัน บาท นะครับ ซอยวันละสองร้อยห้าสิบ อ่ะแบบนี้ดูก็ได้ นะครับหรือไปแบบตั้งค่าเองก็ซอยวันละสองร้อยห้าสิบบาทก็ หนึ่งพัน บาทแล้วดูซิว่ายอดจะมาอยู่สักเท่าไหร่นะครับอ่ะนี่คือตัวอย่างเนาะ อ่ะต่อไปนะครับอีกอันนึงนะครับที่อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปทำดูคือเรารู้แล้วว่าสินค้าเราอะครับใน ตัววิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยสินค้าตัวไหนที่เป็นตัวเด่นตัวนำสิ่งที่อยากให้ทำก็คืออะไรครับให้จัดเซต นะครับเพิ่มเติมนะครับด้วยพวก Flexi Combo กับ Add on Deal เนื่องจากว่าบางทีลูกค้าเนี่ยเขาเข้าไปซื้อแล้ว เขาเก็บคูปอง Lazada มาเขาเก็บคูปอง Last Bonus มาแล้วไอ้คูปอง Last Bonus เนี่ยกับคูปอง Lazada เนี่ยเขาก็บอกมีขั้นต่ำ แต่เขากดซื้อของร้านค้าเราอะ ชิ้นเดียวมันไม่ถึง นะครับทำยังไงล่ะเฮ้ยซื้อสองชิ้นถ้าถึงเขาก็ใช้คูปองได้ ใช่ไหมอ่ะก็จะดีกว่าเป็นเป็นโอกาสในการเพิ่มยอดเข้าชมและยอดคำสั่งซื้อต่อออเดอร์ในช่วงเวลานั้นอย่าลืมไปจัด Flexi Combo ครับนะครับหรือ Add on Deal ก็ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่านะครับเวลาจัดเนี่ยก็ต้องเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยนะ นะครับเช่นวันนี้ในร้านค้าคุณคุณจะไปจัดกระดาษทิชชู่ กับ มีคัตเตอร์มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะจะมีคัตเตอร์คืออุปกรณ์เครื่องเขียนตัวที่จัดเซตเดียวกันก็ต้องเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนแต่เวลาจัดจะต้องมีสินค้า hero product เป็นตัวนำก็คือตัวที่ทำยอดเข้าชมและยอดขายสูงของร้านเป็นตัวนำก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเอาสินค้าที่ไม่ได้มียอดเข้าชมหรือยอดขายสูงๆอ่ะไปนำลูกค้าก็ไม่เจอและลูกค้าก็ไม่ซื้อนะครับเราต้องเอาตัวที่มียอดขายและยอดเข้าชมสูงในร้านนะครับในหน้าหนึ่งหน้าสองของหลังบ้านเราที่ตัววิเคราะห์ธุรกิจอ่ะสินค้า สิบ ยี่สิบ รายการแรกอ่ะ เอาไปเป็นตัวนำนะครับใน Flexi Combo ด้วยนะครับยกตัวอย่างนะ หูฟังขายดี เคสมือถือขายไม่ดี นะครับขายปกติอ่ะแล้วก็กล่องเก็บหูฟังขายไม่ดีแล้วก็ลองจัดเซตไหม นะครับอาจจะจัดเป็น Add on deal ก็ได้หูฟังขายดีไม่ลดแต่ถ้าอยากได้กล่องเก็บหูฟังเราลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Add on deals นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มันไม่ทันในหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะมีสอนตกแต่งร้านเดี๋ยวจะมาทำ Add on deal กับ Flexi Combo เป็นตัวอย่างให้ดูฝากด้วยนะครับประมาณ น่าจะวันพฤหัสนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดไม่ได้รู้สึกหน้าเลยจะเป็นตกแต่งร้านค้าก็เดี๋ยวจะมีการสอนเปลี่ยนกรอบสอนทำภาพนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวนี้แทรกเข้าไปนะครับว่าที่สองสิบสองเนี่ยเฮ้ยลองทำ Flexi Combo กับ Add on Deal ดูไหมนะครับอ่ะอย่างเงี้ยอุปกรณ์เครื่องเขียนขายดีนะครับ ขายไม่ดีก็จะเป็นกล่องใส่เครื่องเขียนเงี้ยอ่ะเราก็ลองจัดเซตไหมใช้ Add on Deal ก็ได้เอาชุดเครื่องเขียนเนี่ยขายดีนำนะครับแล้วก็ซื้อกล่องใส่เครื่องเขียนก็จะลดให้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีโอกาสที่ลูกค้าหยิบเป็นเซตขึ้นมานะครับอุปกรณ์รถผ้าคลุมรถนะขายดีอ่ะกรอบป้ายทะเบียนมันขายไม่ดีก็อาจจะแบบจัดเซตขึ้นมาตัวอย่างนะครับอุปกรณ์ห้องน้ำชั้นวางชั้นวางของขายดีน้ำยาทำความสะอาดขายไม่ดีก็ต้องปรับนะครับก็ลองจัดเซตดูนะครับแล้วเวลาตั้งอย่าง Flexi Combo เนี่ยควรตั้งให้ได้สามระดับ นะครับสามระดับก็คือเช่นลูกค้าซื้อสองชิ้นลดห้า สามชิ้นลดหก สี่ชิ้นลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับแล้วก็ควรเลือกสินค้าเนี่ยประมาณสักยี่สิบรายการนะครับโดยมีสินค้าที่เป็น Hero Product นำด้วยเพราะในช่วงแคมเปญคุณไม่โฟกัสสินค้าที่เป็น Hero Product ในร้านเนี่ยโอกาสที่ลูกค้าจะมาเจอสินค้าอื่นในร้านเนี่ยมันก็น้อยลง อันนี้ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับนะครับแต่เมื่อเข้าร่วมแล้วอย่าลืมคำนวณครับว่า ต้นทุนเท่านี้กำไรเท่านี้จะเหลือเท่าไหร่ เพราะคุณโดนหักแน่นอนนะครับโดนแน่นอนแต่บางร้านยอมกำไรน้อยเพื่อแลกกับ traffic เนื่องจากว่าหลังจากที่มันจบแคมเปญไปแล้วอะ ยอดการเข้าชมสินค้า Lazada นับหมดนะครับสินค้าตัวไหนมียอดเข้าชมสูง เขาก็นับรวมหมดเลยนะครับแล้วมันทำให้เป็นตัวที่ดันสินค้าเราเนี่ยไปให้ลูกค้าเห็น ก่อนได้เหมือนกันนะครับหลังที่จบแคมเปญแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพวก คำ ใบ thank you card ขอบคุณโบชัวอะไรต่างๆเนี่ยใบรับประกันใส่ไปในกล่องสินค้าด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำของผมละกันของวันนี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับมาดูเรื่องการตกแต่งร้านนะครับการเพิ่มเติมในเรื่องของการทำ Add on Deal Flexi Combo นะครับให้ตรงกับช่วงเวลาแคมเปญนะครับ สิบสอง สิบสอง เป็นแคมเปญสุดท้ายของปีครับไม่อยากให้พลาดนะครับถ้าเกิดพลาดไปแล้วมันรอปีหน้า อย่าลืมสิว่าเดี๋ยวสิ้นปีบางทีเราอยากไปเที่ยวใช่ไหมเราก็อยากจะแบบเหมือนได้เงินได้เงินสักก้อนหนึ่งอะกลับมาเพื่อไปเที่ยวไปอะไรก่อนใช่ไหมเอาไปซื้อของขวัญซื้อของฝากหรือว่าอยากจะล้างสต็อกให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวต้นปีเราเริ่มกันใหม่ว่าเราจะเลือกอะไรมาขายหรือว่าเราจะทำแบรนด์หรือเราจะไปทำอย่างอื่นไปลงทุนทำอย่างอื่นแล้วอันนี้ก็ต้องปลายปีนี่แหละนะครับมาโกยยอดขายมาโกยยอดก็ชมอะไรต่างกัน โอเคไหมนะครับอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ